การผจญภัยของฟ็อกลี่แนวทางในการต่อสู้ให้เราสามารถจบได้ และจะได้รับของรางวัลกล่องสุ่มฟ็อกลี่สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Draconia Saga และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในลาดตระเวนการผจญภัยของ f o x l y ถือว่าเป็นหนึ่งเมนูที่สำคัญมาก ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยพัฒนาและเติบโต หลักๆจะอยู่ที่กล่องนี้หลังจากที่จบการผจญภัยได้ แต่การจบได้อาจจะต้องอาศัยเลือก choice คำตอบให้ดี แล้วก็ในแต่ละด่านเขาก็จะ drop ผลไม้ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับว่าเราต้องการผลไม้แบบไหน ผลไม้ก็จะแยกเป็นฟักทองจิ๋วที่จะบวกค่า RSL ด่านที่ 2 จะได้เป็นค่า Wit หรือแครอทจิ๋วด่านที่ 3 ก็จะได้รับเป็นข้าวโพดจิ๋วด่านที่ 4 จะได้รับเป็นแมนดิตจิ๋วผลไม้พวกนี้ก็จะเอามาเพิ่มค่า status พวกนี้ให้ แต่ละค่าหมายถึงอะไรก็ตามค่า status ของตัวละครณปัจจุบันเลยครับ อย่าง Wit ก็จะได้ SP และต้านคีอย่าง RSL นะครับก็จะมีเลือดมี Def และต้านคี Strength ก็จะบวกพวก P Attack และคี Damage ส่วน Int ก็จะบวก M Attack และก็คี Damage ฉะนั้นช่วงแรกอาจจะเน้นค่าที่เราต้องการไปก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเล่น Dance หรือ Mage ก็ให้เลือกด่านสุดท้าย ถ้าเราเล่น Lancer หรือ Archer ก็ให้เลือกด่านที่ 3 ส่วนวิธีการต่อสู้นะครับเราก็กดเริ่มผจญภัย เขาจะใช้เงิน 10,000 เงินแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูพลังงานของเราว่าณปัจจุบันเนี่ยมีเท่าไหร่ เพียงพอต่อการเดินทางไหม เวลาเราเดิน 1 ช่องก็จะใช้พลังงาน 1 แต้ม สัญลักษณ์รูปหัวใจแบบนี้ก็จะเพิ่มพลังงานได้ แล้วเขายังมีค่า status พวกพละกำลัง และคล่องแคล่ว ถ้าเราลงเลือกด่านคล่องแคล่ว แล้วตอบคำถามถูกจะได้ค่าคล่องแคล่ว แต่ถ้าเราไปลงรูปหมัดแล้วตอบคำถามถูกก็จะได้พละกำลัง โดยบอสที่เราจะเจอด่านนี้นะครับเขาจะมีค่าพละกำลังอยู่ประมาณ 25 และคล่องแคล่ว 25 ฉะนั้นถ้าเราอยากจะสู้ให้ชนะ เราก็ควรที่จะต้องมีทั้ง 2 ค่านี้ 25 ขึ้นไป แต่มันก็จะมี choice ให้เราเลือกตอบด้วยนะ ที่จะลดพละกำลังของบอสหรือลดคล่องแคล่วของบอส ฉะนั้นเราอาจจะหาคล่องแคล่วให้เยอะหน่อย พละกำลังอาจจะไม่ได้สูง ไม่ได้ถึง 25 แต่อยู่ประมาณ 24 หรือ 23 ก็ยังสามารถจบบอสได้ คืออย่างน้อยๆนะครับค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยต้องเกิน 25 แล้ว ฉะนั้นการที่เราเลือกเส้นทางพวกนี้ก็จะค่อนข้างมีผลมากๆ งั้นเดี๋ยวผมมาเลือกคำถามก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าด่านแรกกันเลย เราต้องการค่าไหนเราก็กดดูนะครับ เลือก choice ที่เราต้องการจะตอบได้หลักการเหมือนกันของด่านพวกนี้ เมื่อเราไม่ถูกใจในคำตอบที่เราเลือกตอบ อย่าไปกดรัวนะ ให้เรากดออกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ เพื่อเลือก choice ที่เราต้องการหรือค่าพลังที่เราต้องการนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะให้เราเลือกใหม่แบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราสู้ผ่านด่านนั้นไปแล้ว หรือกดด่านนั้นไปเรียบร้อยแล้วก็จบนะครับ ลอง choice ที่3ซิอันนี้บวกคล่องแคล่ว1ลบพลังงาน 1 พลังงานเนี่ยเราต้องเสียอยู่แล้วนะครับ ทุกรอบของการเดิน แต่ส่วนเราต้องการค่า status อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เลือกต่อไปนะครับ อันนี้ผมเลือกตอบ choice สุดท้ายแล้วก็ต่อมานะครับผมก็ลงด่านนี้เป็นรูปรองเท้าเขาก็จะมี3 choice เหมือนกันบางด่านก็จะมี choice เดียวบางด่านก็จะมี2 choice นะครับอย่างอันนี้นะครับเราเลือก choice แรกพละกำลังของเราเนี่ยก็จะลดลงพลังงานลดลง1แต้มแต่ความคล่องแคล่วบวก2ด้วยกันสมมติเราไม่ถูกใจใน choice นี้ใช่ไหมเราก็กดออกมาแล้วก็เลือกใหม่นะครับส่วนใหญ่อาวเนี่ยจะใช้ความคล่องแคล่วเป็นหลักแต่ก็ควรที่ต้องมีพละกำลังด้วย choice ที่2เขาจะลบพละกำลังแล้วก็บวกคล่องแคล่ว2คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู choice ที่3กันบ้างนะครับ choice ที่3ทักทายนะครับนี่เลยบวกคล่องแคล่ว1ลบพลังงาน1เดี๋ยวผมจะเลือก choice นี้แล้วกันนะครับชวิงตอนนี้ค่าความคล่องแคล่วอยู่ที่23แล้วก็ผมจะไปเลาะขอบด้านข้างด้วยนะครับเพราะจากที่ดูแต้ม point ของเราเนี่ยน่าจะเพียงพอแต่ถ้าใครมั่นใจในคำตอบก็ไปเลือกลงบอสเลยก็ได้นะครับ <laughs> แต่โอกาสชนะจะค่อนข้างน้อยเพราะเราต้องลองดูเงื่อนไขในด่านนั้นๆก่อนเดี๋ยวผมเลือกรองเท้าดูนะครับปึ๊บด้านขวาสุดลองคุยกับนางซินางคนนี้เขาให้อะไรเขาจะลบพละกำลัง1บวกคล่องแคล่ว2เดี๋ยวเราไปดู choice ถัดมานะครับมาหันหลังกลับและเดินออกมาอันนี้จะบวกคล่องแคล่วแต่ลบพลังงานพละกำลังไม่ลบนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเอาเลือก choice นี้ละกันจัดไปครับแล้วก็มานี่เลยนะครับรองเท้าสีแดงนี่ด่านนี้ถ้ามีสถานะของศัตรูเขาก็จะมีพละกำลังแล้วก็คล่องแคล่วแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับเราต้องเลือกตอบให้ดีนะว่าเราเนี่ยจะสู้แบบไหนอย่างข้อแรกนะครับเขาก็จะลดความคล่องแคล่วของศัตรูลดลงนะครับเพราะว่าเราไปที่แห้งอย่างถ้าเป็นวิ่งลงไปในน้ำเขาจะบวกความคล่องแคล่วของศัตรูให้นะครับบวกให้ถึง2เราก็ดูระหว่างเนี้ยอันไหนเราเสียเปรียบเราก็ไม่เลือกตอบอันนั้นนะครับแล้วดู choice ที่3ซิซ่อนอยู่ตรงปะการังนะครับจะลบ1แต้มฉะนั้นข้อที่ดีที่สุดของด่านนี้เลยก็คือจะเป็นข้อแรกนะครับวิ่งไปที่แห้งจะลบความคล่องแคล่วของศัตรูลบลงนะครับและเราก็จะสามารถสู้ชนะได้เพราะว่าค่า status ของเรามากกว่านั่นเองนะครับและรอบนี้เราได้คล่องแคล่วบวก1พลังบวก1จะดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะเราค่อยกดออกนะครับแล้วก็เข้ามานะครับด่านต่อมาเลือกตอบเลือกดูแบบนี้เหมือนเดิมนะครับด้านไหนไม่มีให้เลือกก็อาจจะทำใจนิดนึงด่านแสดงค่าพละกำลังแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวผมจะเลือกแข็งแกร่งขึ้นเอาพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับบวก1แบบนี้นะครับพอมาถึงเส้นทางนี้ถ้าอยากชัวร์หน่อยก็ให้เลือกด่านนี้ด่านพละกำลังเพราะอีเวนต์นี้จะง่ายกว่าด้านบนด้านบนเราก็ต้องดูว่าค่าพละกำลังโดยรวมของเราเนี่ยจะพอหรือเปล่าถ้าเราเลือกลดค่าพละกำลังมาก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับเปิดกล่องไปปึ๊บลบพลังงานได้กล่องนะครับสุ่มแล้วก็มาอีเวนต์ด่านนี้นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะให้เราสู้สถานะของศัตรูพละกำลัง23เราต้องมากกว่า23นะครับหรือว่าเราต้องลดศัตรูไปให้ได้ถ้าผมเลือกเวทไฟ เขาจะลบพละกำลังแค่1ส่วนถ้าผมเลือกตอบข้อ2นะครับ เวทสายฟ้าจะลบถึง2แล้วก็ถ้าผมเลือก ตอบข้อ3นะครับ ใช้หมัดน้อยๆพละกำลังของศัตรูเนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นถึง2แต้มด้วยกันฉะนั้น ช้อยที่ดีที่สุดของข้อนี้เลยก็คือจะเป็นข้อที่2นะครับนั่นก็คือเวทมนต์สายฟ้า แบบนี้นั่นเองนะครับ ออกได้ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น ผมแพ้ไปประมาณ 4-5 วันนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเรียบร้อยชนะแล้วต่อมาเราก็กดที่หัวใจนะครับตรงนี้เพราะเส้นทางที่เราจะไปอันนี้ก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็ให้เลือกนี่เลยแขนไปแขนใหญ่ แขนหนักแขนหน่วง เราก็เลือก choice ดูนะครับว่า เราจะได้ค่า status อันไหนอันแรกเป็นพละกำลัง ดู choice ที่2หน่อยสิโดดเดี่ยวจะได้ค่าพละกำลังบวก2ความคล่องแคล่วลบ1อันเนี้ยผมจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับเพราะคิดว่าน่าจะสู้บอสได้แต่ผมจะเลือกอันแรกละกันเอาแบบ play safe หน่อยเป็นกลุ่มนะครับพละกำลังบวก1แล้วก็ไปตีบอสนะครับแบบนี้บอสเนี่ยอย่างที่เห็นด่านที่3เขาจะมีพละกำลัง25ความคล่องแคล่ว25เราต้องมีค่าให้มากกว่าถ้าเราเลือก choice ข้อที่1เขาจะลบพละกำลังของบอสลงไป3และถ้าเราเลือกข้อที่2จะลบความคล่องแคล่วของศัตรูนะครับลงไป3ฉะนั้นผมก็จะเลือกข้อแรกนะครับในการลดพละกำลังของบอส เพราะแต้มความคล่องแคล่วของผมมากกว่าแต่พละกำลังของผมน้อยกว่านะครับแบบนี้ ชวิง ก็จะสามารถชนะบอสได้แล้วนั่นเองนะครับ ปิดหูเข้าไปครับ มาลองดูหน่อยสิเราก็จะได้รับข้าวโพด แล้วเราก็จะไม่ได้เสียพลังงานเพราะว่าถ้าเรามาแพ้ตรงบอสส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานต่อให้เรามีเยอะขนาดไหนก็หมดอยู่ดีแล้วก็กดหีบสุดท้ายการที่เราผ่านหีบสุดท้ายเราก็จะได้รับ หีบ ถึง6นะครับอย่างต่ำนะส่วนใหญ่ก็จะได้6อยู่แล้วนะครับแต่เราได้กล่องก่อนหน้านี้มา1เพียงเท่านี้เองในการต่อสู้และถ้าเราสู้จนครบ3ครั้งเราก็จะสามารถกดกวาดล้างได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาลงอีกรอบนึงสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำแนวทางในการต่อสู้การผจญภัยของฟ็อกลี่ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม